เป็นอะไรก็ต้องเป็นอย่างไม่ทุกข์ มันต้องเป็นอย่างไร มันก็ต้องเป็นอย่างมีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไร มีสัมมาทิฏฐิก็คือ การมีชีวิตที่ รู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ความเป็นอนิจจังเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลา ความเห็นชอบในความเป็นอนิจจัง ความเปลี่ยนแปลงจะทำให้เราไม่ประมาท เราจะไม่หลง เพราะเรารู้ทัน โดยบทบาทสมมุติเราจะเป็นอะไรก็เป็น เป็นให้มันเย็น เป็นให้มันเป็นประโยชน์ เป็นให้มัน smart สง่างาม อย่าเป็นอย่างยึดติด อย่าหวาดกลัว ชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะคะ มีสูงมีต่ำ มีได้มีเสีย มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขมีทุกข์ นี่คือโลกธรรม เมื่อเราอยู่กับโลกธรรมเนี่ย เราต้องเป็นคนที่รู้ทันโลก ถ้าเราหนีโลกไม่ได้ เราก็เผชิญกับโลกเลยค่ะ โลกมีไว้ให้เผชิญ เผชิญกับโลกแปลว่าอะไร ก็ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์วันนี้ ยกตัวอย่างเต่าอ่ะ เต่าเห็นชอบอ่ะ เต่ารู้ว่าถ้าไม่หด หัวเข้าไปไม่หด ขาเข้าไป จะเป็นอันตราย เพราะฉะนั้น การหด อวัยวะเข้าไปอยู่ในกระดองก็ไม่ได้หมายความว่ากลัว แต่หยุดการขนขวายที่จะเอาชนะ เพราะเรารู้เราชนะสุนัขจิ้งจอกไม่ได้ สุนัขจิ้งจอกก็จ้องไล่จะตะครุบ แต่ว่า สุนัขจิ้งจอกเห็นอย่างหนึ่ง เห็นเพื่อจะเอา เห็นเพื่อที่จะเข้าไปเพื่อทำร้าย แต่เต่าก็เห็นสุนัขจิ้งจอก แต่เห็นเพื่ออะไร เพื่อทำให้ตัวเองปลอดภัย เพื่อทำให้ตัวเองไม่ตกเป็นเหยื่อ ของการถูกโลกตะครุบ ก็เลยหดตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ขนขวายออกไป เผชิญกับโลก อย่างที่ จะเปื้อนโลกหรือตกเป็นภัยนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเรา มีชีวิต ขาขึ้นก็ใช้ช่วงนั้นให้ดี ให้เป็นประโยชน์ให้มาก ถ้าเป็นขาลงก็อย่าไปเสียดายนะคะ ขึ้นลงเนี่ยเป็นเรื่องของโลกเป็นโลกธรรม ได้เสียเป็นเรื่องของโลกธรรม ถ้าเราอยู่กับโลกอย่างเห็นชอบเหมือนอย่าง ทรงสอนวันนี้เรื่อง ยกตัวอย่างว่า นักบวชที่ดี ต้องรู้จัก สำรวมระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ออกไป แบบกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ แบบใจที่มันมีราคะท่วมท้นโทสะท่วมท้นโมหะท่วมท้น ไม่งั้นก็จะตกเป็นเหยื่อ ของมาร เหมือนเปรียบเทียบว่าสุนัขจิ้งจอกก็เป็นมาร แล้วก็เหมือนเตือนว่า อย่าขนขวายในสิ่งที่มันไม่ใช่จังหวะที่เราจะต้องออกไปอวดเก่ง แต่ว่า สงบเย็นไว้รอได้ รอให้รอดคอยให้รอดถ้าเราเข้าใจว่าขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์สอนมาตั้งแต่เช้าเป็นอย่างนี้คราวนี้ก็มาถึง การปฏิบัติ แล้วละล่ะละยังไง คอยอย่างไร ก็คอยอย่างมีสติ รออย่างมีสตินะคะ ศึกษาอย่างมีสติ ถ้าจะเป็นนักลงทุนก็ต้องเป็นนักลงทุนอย่างรู้จริงๆ ไม่ลงทุนด้วยมีความโลภ อย่าลงทุนว่าฉันเสียไปเท่านี้ฉันต้องลงทุนเท่านี้เพื่อจะได้มาอันนั้นมันโลภไป เสียก็เป็นความรู้ แต่ถ้าลงทุนต้องรู้จริงในเรื่องที่เราลงทุน เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความโลภและลงทุนด้วยความระมัดระวัง ไม่อย่างนั้นจะตกเป็นเหยื่อของหมาจิ้งจอกนะจ๊ะ อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยู่ในกระดองเนี่ยเหมือนมันอยู่ใน สิ่งที่ปลอดภัย เป็นที่ที่เรารู้ว่า สติจะอารักขาเรา มีสติตอนผัสสะ นะคะ มีสติตอนรู้คิดพูดทำ มีสติเป็นเหมือน ถังของรถน่ะ ขับรถไปมันจะได้ไม่ไปชนคนอื่น มีสมาธิเป็นดังสารถี ฝึกอย่างเงี้ยทุกวันทั้งหายใจเข้าหายใจออก ดูพระอาทิตย์สวยเนี่ยค่ะแสงสวยสงบ